หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูของใหม่อีกแล้วเหมือนเดิม กับแชมป์ KC Racing นะครับผม วันนี้ กับเจ้า Sealion 6
สัมผัส
Sealion 7 เราก็ทำมาเยอะแล้ว ทีนี้ของใหม่มาแล้วทาง Profender ได้ส่งของมาแล้ว Sealion 6 นะจ๊ะ ใครที่ขับ Sealion 6 มาเปลี่ยนเถอะ ผมบอกเลยเนี่ยตอนนี้ ผมมาลอง feel ก่อนเปลี่ยนโช้ค Profender Drift นะครับผม รู้สึกว่า ขับช้าก็กระแทก พอไปลองขับเร็วก็ร่อน โอ้โห
อาการเดียวกับ407เลย
คล้ายๆกันเลย
อืม
คล้ายๆกันเลย ไม่ค่อยทิ้งกันเท่าไหร่ แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าเจ้า
พี่น้องไม่ทิ้งกัน
Sealion 6 เนี่ย มันจะกระแทกกว่านิดนึง มีความรู้สึกว่ามันมีความกระด้างมากเวลาขับช้า น่าจะ สปริงถีบแรงหรือไม่ก็โช้คเอาสปริงไม่อยู่ เพราะสะเทือนตึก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 เร็วแล้วผ่านรอยต่อเนี่ยมันแบบว่า โอเค เดี๋ยวงี้ดีกว่า เดี๋ยวผม ไปทำคลิปแล้วก็เปลี่ยนโช้ค Profender Drift ใส่เจ้าคันนี้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง test กันอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไง ไปเจอกันหน้าร้านเลย ไป สวัสดีครับ อย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้สวัสดีไปรอบแล้ว อันนี้ขอแบบเป็นทางการอีกรอบหนึ่งกับเจ้า Profender Drift นะครับ ที่จะมาติดตั้งเข้าไปใน Sealion 6 นะจ๊ะเนี่ยน้าป้อมก็ เป็นไง ทำหน้าที่ของตัวเอง ผมก็ทำหน้าที่ของตัวเองมา ทีนี้ ก็เจ้า Sealion 6 เนี่ย จากที่ไปลอง feel มาได้เกินไปตอนแรกแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห รับไม่ได้จริง มาเปลี่ยนเถอะนี่ กับเจ้า Profender Drift นะ มีอะไรบ้าง สปริง4อัน โช้ค4อัน พอ เอาแค่นี้พอไหม เอาก็เดี๋ยว อันนี้จะเป็นคู่หน้านะ เป็น strut ปรับเกลียว ความสูง standard ได้ โหลดได้ นี่ standard ได้โหลดได้ ชอบแบบไหน แจ้งหน้าร้านได้เลยบอกผมได้เลย ผมจัดการให้ ส่วน feeling นะ ปรับเข้าหาตัวเองเหมือนที่เคยบอก อย่าไปฟังว่า เฮ้ย เบอร์8ดีป่ะวะ เฮ้ย ปกติขับเบอร์9ก็ดีแล้วนะ เฮ้ยหรือจะเป็นเบอร์10หรือจะเป็นเบอร์4เอ๊ะ คุยกับใครเนี่ย คุยคนเดียวแล้ว <laughs> ทีนี้ ก็คือ เอาตามความรู้สึกของลูกค้าเลย ถ้าขับเร็วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอาการโยนอยู่ ปรับให้แข็งขึ้น หรือว่าถ้าขับช้าและยังมีอาการกระแทกอยู่ ปรับให้นุ่มลงโอเค ที่สำคัญเลยนะ ถามคนจ่ายตังค์ด้วยว่าชอบแบบไหน เขาจะได้จัดการให้เราได้อย่างสบายใจ โอเค เดี๋ยวผมให้ทีมช่างผมติดตั้งก่อนแล้วก็ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยเลย แล้วเดี๋ยวไปลองรถกันอีกรอบหนึ่งครับผม ไปลุย ครับผมตอนนี้เราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับชุด Profender Drift Series นะฮะในเจ้า Sealion 6 นะจ๊ะ เขาเรียก Sealion 6 หรือเปล่าวะ หรือว่า6อะไรแปะ
หกก็ได้สิก็ได้
คือหลังจากที่ผมขับมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้นะผมบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ คือเก็บรอยต่อพื้นขรุขระเนี่ยได้ดีกว่าเดิม soft กว่าเดิม รู้สึกได้เลยว่ามัน soft กว่าเดิมและช่วงที่ถนนไม่ดี ที่มีลูกคันเยอะๆเงี้ยพอลองลูดดูเนี่ย จากแรกที่รู้สึกว่ารถมีอาการ โคลงเคลงเสียหลัก ก็รู้สึกแน่นขึ้นกว่าเดิมตอนนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยผมมีศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สุขสันต์อุปรุกุณากูลลูกลิก มานั่ง test ให้ผมข้างหลังครับเป็นไงบ้างครับข้างหลัง โอ้โหโกนเลยทีนี้เสียงโกนเลยเสียงหมูเลย
หมูตกมัน
พี่สาร
ครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดีครับ ก็ นั่งหลังนี่ก็ ลดอาการโยนอาการเวียนหัวโอเคเลยนะ มันลดไปได้เยอะเลย
ครับ
ก็จากที่ได้ทีแรกที่ได้นั่งเนอะพี่แชมป์เนอะ
ครับพี่
แล้วการขับเป็นไงพี่แชมป์
คือผมมองว่าตอนนี้นะพี่พอเปลี่ยนไปแล้วอะเหมือนกับเจ้า ออกมาในรูปลักษณ์เดียวกับ Sealion 7 เลย
ครับ
กับที่เปลี่ยนโช้ค Profender Drift เหมือนกันนะคือสไตล์จะไม่ค่อยทิ้งกันเท่าไหร่เลย ก็คือดีกว่าเดิม ทั้งอาการโยนทั้ง
แต่รู้สึกว่า พี่สันเขามีอาการอยู่นะ รู้พี่สันเขามีอาการอยู่นะ
พี่สันมีอาการอยู่
อาการง่วงอ่ะ
อาการง่วงเพราะว่าข้างหลังไม่เมาเลยครับปกติพี่สันเป็นคนที่เมารถง่ายมากเพราะเขาส่วนใหญ่จะเป็นคนขับ
ไม่เมาอะครับ ใช่ใช่ ยิ่งรถไฟฟ้าผมใจเมาเมาง่ายมาก
ครับผม
ผมโอเค ชอบครับชอบ
โอเคครับก็ฝากถึงหลายๆท่านนะครับที่ใช้เจ้า Sealion 6 ตัวนี้อยู่นะครับก็คือ อย่าไปทนกับอาการที่ท่านได้รับอยู่ทุกวันเลย เพราะว่าผมขับตอนแรกผมรู้สึกว่าโอ้โหทำไมโช้ครถ รุ่นนี้โช้คมันรู้สึกกระด้าง แล้วเวลาขับเร็วก็รู้สึกร้อน รู้สึก เหมือนแบบไม่มั่นใจอ่ะ เวลาหักลูกเป็นเล่นเนี่ย มาลอง มาเปลี่ยน เถอะใช้คำว่าเปลี่ยนเถอะเพราะราคาก็ไม่ได้แรงราคาก็จับต้องได้สบายๆครับผม
20,000นิดๆไหม
มีโปรมีโปร
มีโปรอะไรไหมตอนนี้พี่สัน
ก็ เดี๋ยว
ทักเข้ามาดีกว่า
ทักเข้ามาดีกว่าทักเข้ามาดีกว่า
ทักเข้ามาหลังไมค์ดีกว่าว่ามีโปรอะไรเด็ดๆไหมมี
ใช่
เดี๋ยวผมต้องไปขออนุญาตเฮียแมนอีกทีเจ้านายใหญ่ว่า
ใช่ ใช่
จัดโปรให้ลูกค้าหน่อยได้ไหม
เอาสัก คันแรกป่ะพี่แชมป์
น่าเดี๋ยวก็ต้องขอคุยกับเจ้านายอีกทีนึง
นะ ลองดูเดี๋ยวลองดูก่อนลองดู
ได้วันนี้ผมกับพี่สารและก็ไอ้แป๊ะก็ฝากเพจร้าน KC Racing Facebook TikTok IG YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆใหม่ๆขึ้นมาอีกเราก็จะมาทำให้อีกนะครับผม ไปครับบ๊ายบาย
I can feel you in my.